สวัสดีค่ะวันนี้ตามใจหนูนะคะ จะพาไปกินข้าวมันไก่ที่
ข้าวหมูแดงด้วย
ข้าวหมูแดงด้วยที่ไหนพูดสิพูด
ข้าวหมูกรอบด้วย คลองวาฬคลองวาฬ
โอ้โห
จังหวัดประจวบ
อร่อยบ้างไหม
อร่อยเลิศมากเลย
อ๋อ ราคาเท่าไหร่ถูก
40ขึ้นราคาแต่ว่า
โอ้ อ้าวรู้ได้ไงอะ
แต่ก็ต้องยอม
รู้ได้ไง
เพราะเป็นแซ่บ
โอ้อร่อยมาก
ก็ดีนะ
เราไปดูกันเลยว่ามันจะ
เด็ดดวงขนาดไหน
เด็ดดวงแค่ไหน
ป่ะ
ไปค่ะ ไหนโบกมือทักทายสิ แม่ทักทายสิ ไปละ
เราถึงตลาดคลองวาฬแล้วนะครับ เราก็จะถึงร้านข้าวมันไก่แล้วไปกินกัน
ข้าวมันไก่เนื้อน่อง
ข้าวมันไก่เนื้อน่องสอง
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
แค่ข้าวเอาเนื้อน่องไหม เนื้อน่องหมดเลย
เนื้อน่องสามพี่มา
เนื้อน่อง
เนื้อน่องอะ
อ๋อเป็นสี่เลยฮะ
เนื้อน่อง ต้มเลือดหมูหนึ่ง
แล้วก็ต้มรสหมูหนึ่ง
เออเออเออ
นี่ ร้อนเลยโอ้โห
มากันค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ น่ากินมาก
อืม
หนังนี่เยิ้มเลยอ่ะโอ้โห
อื ม
อันนี้เราจัด
ต้มรสหมูเลยนะ
ต้มเลือดหมูแบบว่าโอ้โหแบบ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรา
อืม
มากินกันนะคะ
ลองกินดูคำสองคำก่อน
ลองกินนะ เปิด
ถอดเลยไหม
ผ้าก่อน เก็บ
อ้าว
น้ำซุป กลมกล่อมมากค่ะ
อืม
หอมน้ำต้มกระดูกหมู
ดูน้ำจิ้ม
ลองน้ำจิ้มเขานะคะราดไปกับไก่เยิ้มๆนะนี
อื่ ม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หนังไก่ ไก่เยิ้มๆ
ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์มาแวะมาชิมดู
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องตามใจหนูด้วยนะคะวันนี้กลับไปก่อนนะบ๊ายบาย